สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับผมบอย TPM ครับ
ผมก็บอย TPM ครับ
เรากลับมาพบกับเรา 2 คนดับเบิลบอยอีกครั้งนะครับที่ TPM Motor สาขาพระราม
ใช่ครับ
2 ครับพี่บอยพี่บอยครับ
ครับ
การลงทุนนะครับมันไม่ได้ทำมาเพื่อการขยายหรือการเติบโตเสมอไป แต่จริง ๆ แล้วการลงทุนบางอย่างทำมาเพื่อผลลัพธ์บรรทัดสุดท้าย เพื่อรักษาความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้าในระยะยาวครับพี่บอย พี่บอยครับถึงเวลาเกิดก็ต้องเกิดแล้วนะครับ ถ้าวันนี้เราต้องการก้าวไปสู่ความเป็นหนึ่งของโชว์รูมรถนำเข้า สิ่งหนึ่งเลยที่เราจะขาดไม่ได้นั่นก็คือศูนย์บริการหรือ after sale service ครับพี่บอย
ใช่ครับ การลงทุนครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการลงทุนเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับไม่ใช่เพื่อลงทุนเพื่อการขาย แต่เป็นการลงทุนเพื่อสร้างมาตรฐานของโชว์รูมระดับแถวหน้าของเมืองไทยครับ
การลงทุนครั้งนี้คืออะไรเหรอครับพี่บอยในฐานะที่พี่บอยเองเนี่ยก็เป็นเจ้าบ้านของสาขาพระราม2ที่นี่ครับ
เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับพี่บอย
ครับ
ว่าท่านผู้บริหารของเราเนี่ยวางจิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายสำหรับคำว่าโชว์รูมรถนำเข้าครบวงจรคืออะไร ไปดูกันครับนี่แหละครับศูนย์บริการแห่งใหม่บนถนนพระราม2โดยศูนย์ของเราเนี่ยเน้นการซ่อมรถ Porsche และรถนำเข้าอื่นๆเป็นหลักครับ
และนั่นหมายความว่าหลังจากนี้ลูกค้าที่ออกรถจาก TPM Motor สาขาถนนกาญจนาภิเษกและสาขาถนนพระราม 2 ก็สามารถที่จะนำรถเข้ามา service ที่ศูนย์ปอร์เช่ของเราแห่งนี้ได้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่บอยด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัยของเราอย่างเครื่อง PV3 ที่ไว้ Control Unit รถ Porsche โดยตรงนะครับรวมถึงการลงทุนของการจ้างทีมช่างนะครับผู้ชำนาญงานที่ผ่านประสบการณ์รถ Porsche มาโดยตลอดนะครับทำให้เราเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าหลังจากนี้นะครับโชว์รูมที่นี่จะเป็นโชว์รูมมาตรฐานที่รองรับกลุ่มลูกค้ารถ Porsche และรถรุ่นอื่นๆเข้ามาใช้บริการเราบนถนนพระราม2รวมถึงย่านฝั่งธนทั้งหมด
และนี่นะครับคือนิยามของคำว่าโชว์รูมและศูนย์บริการครบวงจร และในโอกาสนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านนะครับที่เป็น FC ของ TPM Motor ทั้งสาขา 1 และสาขา 2 ตอนนี้เราเปิดบริการครบถ้วนสมบูรณ์แบบครบวงจรแล้ว มาใช้บริการศูนย์บริการแห่งนี้กันนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่บอย
โอ้วันนี้ต้องตอบตรงๆเลยนะครับพี่บอยว่าสมแล้วกับการจะก้าวไปสู่ความเป็นหนึ่งของโชว์รูมรถนำเข้าแบบครบวงจรคำว่าครบวงจร ศูนย์บริการหลังการขายถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับพี่บอย
ใช่ครับ
พี่บอยครับอย่างนี้แสดงว่าก็ service ได้เฉพาะรถปอร์เช่เหรอครับพี่บอย
ไม่นะครับจริงๆต้องบอกเลยครับว่าจริงๆที่พาไปดูเนี่ยเราอาจจะเห็นตัวรถ Porsche ที่จอดอยู่เต็มเราสามารถ full maintenance ของรถ Porsche ได้แต่นะครับสำหรับทีมช่างที่เรามีตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถที่เป็นเรือธงของเราอาทิเช่นเอาผาดนะครับหรือว่ารถนำเข้าในรุ่นอื่นนะครับทางเราทางทีมช่างของเรานะครับสามารถ
โอ้
maintenance ได้ทุกรุ่นครับพี่บอย
นั่นแหละครับ คือสิ่งที่กำลังบอกกับทุกท่านว่าวันนี้ TPM Motor สาขาพระราม 2
ครับ
เปิดอย่างสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ยังไงกราบเรียนเชิญลูกค้าทุกท่านที่เป็น FC ของ TPM Motor และก็ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ
ครับ ครับ
มาพบกับผมทั้งสองท่านได้เลยกับ Double Boy นะครับทั้งพี่บอย
ครับ
TPM สาขา 1 แล้วก็พี่บอย TPM สาขา 2 แล้วพบกับ
ครับ
EP ดีๆ ต่อไปที่จะมาแนะนำถึงรถดีๆ แล้วก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของพวกเราทุกคนครับพี่บอย
ครับ ครับ
ด้วยการฝาก
กวนนะครับช่วยกดไลค์นะครับกด Subscribe กดแชร์ให้กับเราด้วยนะครับเพื่อผลงานดีๆต่อไปในชื่อของ TPM Motor ครับ
เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ แล้วพบกันใหม่กับ EP ต่อไปสวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ